สวัสดีครับเรายังอยู่กันที่เพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ก็แวะบ้านเพื่อนแล้วก็พอดี มันมีร้านกาแฟร้านดังอยู่นะครับ ชื่อว่า ได้ยินแล้ว ไม่น่าเข้าแต่ก็อร่อยนะครับ ป่าช้าคาเฟ่ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่ครับทางเข้าก็จะเป็นอยู่ในวัดนะครับ อยู่ในวัดก็จะมีภาพเขียนนะครับ กับโอ่งประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อยู่โอ่งเลยนะครับอยู่โอ่งน้ำเขียนภาพเขียนนะครับ ภาพเขียนติด ถ้าเดินถ่ายนี่คง ไม่พอนะครับน่าจะถ่ายทั้งวันนะครับ ชื่อว่าป่าช้าคาเฟ่นะครับอยู่ เออบ้านอะไรเนาะผมลืมแล้วเดี๋ยวผมไปถามเพื่อนให้ว่าอยู่บ้านอะไรนะครับ ต้องมาลองนะครับต้องมาลองชิมครับ นี่ครับภาพเขียนอยู่ติดอยู่กับโอ่งนะครับ ภาพเขียนนะครับร่วมสมัยก็มีนะครับ เป็นกัปตันอเมริกา นี่ครับ มีมุมเซลฟี่ แต่อยู่ในวัดนะครับ ที่ว่าป่าช้าคาเฟ่ นะครับ คนเยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยว ให้ดูของกินนะครับ มีครับนี่ ร้านค้าเยอะแยะครับ อันนี้ร้านอะไร นี่ไงครับชื่อชื่อร้าน อันนี้เมนูนะครับ ป่าช้าคาเฟ่ นี่มาดูเด็กเสิร์ฟก่อนนะครับ
ป้าไปตรงนู้นลูกป้าไม่
โอ้นี่เด็กเสิร์ฟเป็นไงครับ สุดยอดแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับชื่ออะไรครับ
เออชื่อเป็ดก้าค่ะ
โอ้ยเป็นไงครับเด็กเสิร์ฟ ได้บรรยากาศนะครับ ป่าช้าคาเฟ่นะครับมี ข้างบนนะครับ นี่ครับ มีบันไดขึ้น โอ้ เป็นไงครับ อย่ามากลางคืนนะครับวังเวง นี่ครับร้านค้า นี่ครับเสาร์อาทิตย์หารายได้ น้ำดื่มบริการตัวเองครับราคาย่อมเยานะครับ เอาแล้วครับนี่
มาเร็วป้าซื้อให้มาเร็ว
สั่งอะไรคะ
เอาเอา
ทานอะไรคะ
กล่องนึงนะคะ ยังไม่ได้สั่งอะไรเลย
เออ
เอาชีสใช่ไหมคะ
นี่
ชีสหรือเกลือ
<laughs> นะครับ ราคาไม่แพงครับ ราคาย่อมเยา
เอา
ขอขออภัยเรื่องแสงหน่อยนะครับ
เอาเอา
มืดๆหน่อยนึง
เอากุมารทองขอหวยหน่อย
เอากุมารทองนะ <laughs> นี่ครับ
เอาเท่าไหร่ลูก เมื่อกี้เอาเอานักเก็ตชุดหนึ่งด้วยใช่ไหมคะ
นี่ไหมคะ
นี่ค่ะน้องน้องเฟิร์สเอาอะไรเร็วๆป้าซื้อให้หน่อยเร็วเนี่ยเอาเร็ว
นะครับ ครับ
เอาอะไรลูกเร็ว
อันนี้บ้านอะไรนะรถ บ้านนายมนะครับ อยู่บ้านนายมนะครับ
คาเฟ่
โอ้โหชื่อ
บ้านสาวทอง
น่ามามากป่าช้าคาเฟ่สองแม่ลูก
เออ
สองแม่ลูก
สี่สิบค่ะเอาเอาเป็นไฟด้วยใช่ไหมคะเป็นไฟป้าสิค่ะ เป็นไฟไม่เอาชีสเหรอเกลือคะ
ไปป้าย
บ้านเราเอง
นี่ไงไหมบ้านเขา นี่นะครับ ราคา มืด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  อ่า นี่ครับ เมนูนะครับ ขออภัยเรื่องแสงนะครับ นี่ร้านกาแฟนะครับ ส้มตำ ไส้กรอก มาเลือกเลยนะครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนครับ โอ้หน้าร้านหน้านั่งเดี๋ยวผมประทับใจนะครับ เด็กเสิร์ฟครับกุมารทอง <laughs> พุงพลุยเลย <laughs> ไป ขึ้นข้างบนกันนะครับ กลางคืนจะมาแล้วครับวังเวง ฟังชื่อไหม ป่าช้าคาเฟ่ ชมบรรยากาศนะครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อยู่ในวัดนะครับ ในบ้าน นี่ครับเพื่อนเพื่อนอยู่เพชรบูรณ์นะครับ แวะสักหน่อย ป่าช้าคาเฟ่
มีเป็ดด้วยเห็นเป็นเป็ด
เออเห็นเป็ดไหมครับ <laughs> เนี่ยครับ นี่ครับมุมมุมบนนะครับ นี่ครับเดี๋ยวพาไปดูไกด์นำทัวร์ นี่ครับไกด์ ชื่ออะไรครับ
น้องเฟรม
น้องเฟรมนี่ไกด์พาเที่ยว โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับ นี่ครับ อยู่ในวัดเลยนะครับ ร้อนไหมวันนี้
ไม่อะ
ไม่ร้อนเท่าสกายวอล์กเนาะสกายวอล์กเนี่ยไม่ไหวครับโอ้โห เดินได้แป๊บเดียวเหงื่อแตก
ได้มาป่านะ
ติดถนนนะครับ เดี๋ยวถ้าจะมานะผมปักหมุดไว้ให้นะครับ บ้านหัวนา ป่าช้าคาเฟ่ ไม่มี ครับ นู้นป้ายอยู่นู้นครับ อยู่ในวัดเลยนะครับ ที่ตั้ง ป้ายอยู่นู้นครับ นี่ป้ายครับ ป่าช้าคาเฟ่ วัดเสาธงทอง เพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวผมปักหมุดไว้ให้นะครับใต้คลิป ไหนบอกไม่ร้อนนะเหงื่อแตกแล้วนะ
ไม่ร้อนเลยก็พ่อเดินไปเดินมา
ก็มันร้อนอ่ะ โอ้บรรยากาศร่มรื่นครับใต้ร่มไม้ใต้ร่มไทรนะครับ
ทำไมยามัน
ร่มไทรครับข้างล่าง ข้างล่างก็มีที่นั่งนะครับ มาเป็นครอบครัว ต้องไม่พลาดนะครับป่าช้าคาเฟ่ อยู่ในวัดเลย โอเคครับจบทริปเขาค้อนะครับผม บ๊ายบาย